สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเช่นเคย สวัสดีก่อนนอนเด้อค่ะเด้อสวัสดีคลิปนี้สิปล่อยกลางดึกนี่ละท่านผู้ชมลาวพัฒนา แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี เหล็กลาวพัฒนาทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งหัวใจนะคะ เอาก่อนหน้านี้แอดมินหนูน้อยก็ได้เล่าความฝันให้ พ่อพ่อแม่แม่ได้ฟังกันแล้วเนาะค่ะเนาะ เอางวดนี้ เป็นตาได้เฮอีกอยู่ดอกท่านผู้ชม ก็ติดสูตรนี้ไว้เด้อค่ะเด้อเด่นเดินดีบนล่างเนี่ยท่านผู้ชม สามสิบสามงวดติดแล้วเด้อค่ะเด้อบอย่อมลดท่านผู้ชม เดินดีขนาดเนาะค่ะเนาะเอา จังใดเฮากะเกาะติดสูตรนี้ไว้เนาะค่ะเนาะ เด่นเดินดีสามสิบสามงวดติดถ้าเด่นเดินดีบ่หลุดจังใดเฮากะ ต้องมีเฮคือเก่าท่านใดที่ถูกดีใจนำท่านใดที่บ่ถูกสู้กันต่อไปคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เอาปัดที่นี้ท่านผู้ชม มาเบิงทางเลขเล่ากันเลยเนาะค่ะเนาะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่บ่ท่านเข้ากลุ่มไลน์ เข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะทักไลน์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะหรือ คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะแอดมินหนูน้อยปักลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปเด้อค่ะเด้อ ลิงก์ไลน์นั้นบ่แม่นลิงก์ไลน์กลุ่มเด้อท่านผู้ชมจะเป็นลิงก์ไลน์ส่วนตัวแอดมินหนูน้อยนะคะ ทักเข้ามาแล้วอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาหาแอดมินหนูน้อยนำเด้อค่ะเด้อหากท่านใดที่บ่ส่งสติกเกอร์แอดมินบ่ตอบกลับเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมบัดที่นี้มาเบิ่งทางเลขกันเลยเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมานั่นก็โชค กะมานกันไปเนาะค่ะเนาะดีใจกับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านหลังจากที่เขาป่าเขาดงมาหลายงวดท่านผู้ชม เอาเด่นเดินดีท่านผู้ชมพ่อพ่อแม่แม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ เก่าและใหม่ ได้โตเก่า เด่นเดินดี งวดนี้ได้เด่นห้าหกเจ็ดได้ตัวเดิมเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมาก็ได้ห้าหกเจ็ดท่านผู้ชม ห้าหกเจ็ดนี่ท่านผู้ชมสถิติย้อนหลัง งวดใดที่ติดห้าหกเจ็ด ยังไม่เคยหลุด เด้อค่ะเด้อยังไม่เคยหลุด เอ้างวดนี้จังใดก็ขอให้อย่าฝ่าวหลุดนะคะเนาะขอให้เดินต่อ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกเด้อท่านผู้ชมลาวพัฒนา เพราะว่า สูตรเด่นเดินดีนี่ เดินยาวมาสามสิบสามงวดอะท่านผู้ชมงวดนี้งวดที่สามสิบสี่นะคะ ต่อมาท่านผู้ชมต่อมา เลขติดบนล่าง งวดที่ผ่านมา ศูนย์เจ็ดสี่ ศูนย์ไปล่างสี่ไปบนเด้อค่ะเด้อศูนย์ไปล่างสี่ไปบน มาเบิ่งงวดนี้ท่านผู้ชมงวดนี้ สิจับคู่กันได้บ่ท่านผู้ชม งวดนี้เลขติดได้ เจ็ดสี่หนึ่งเด้อค่ะเด้อเจ็ดสี่หนึ่ง ตอนนี้เลขติดเดินดีกำลังเดินดีเด้อค่ะเด้อ หกงวดติดแล้ว เลขติดบนล่างนี่ท่านผู้ชม ส่วนเด่นเดินดีนั่นสามสิบสามงวด เลขติด หกงวดติดหรือว่าเลขติดนี่กลับเข้ามาเดินดี แต่ว่างวดนี้บ่รู้ว่าสิจับคู่กันได้บ่คืองวดที่ผ่านมาเพราะว่า บางงวด มันก็จับกันบ่ได้เด้ท่านผู้ชม บางงวดมาอยู่แต่ว่า สิไปคนละทางไหมท่านผู้ชมอีกสูตรไปบนอีกสูตรไปล่างจังสันเด้ท่านผู้ชม อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อบัดที่นี่มาเบิง งวดนี้ แอดมินหนูน้อยจับคู่ให้เนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมา ก็จับได้เนาะค่ะเนาะเก้าคู่ห้าศูนย์ตรงๆ เก่าและใหม่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอเอา แอดมินหนูน้อยสิเอาอันเก่าออกแล้วเด้อค่ะเด้อบัดที่นี้มาเบิ่งอันใหม่ อันใหม่ลาวพัฒนา งวดวันที่ยี่สิบเก้าท่านผู้ชม เด่นเดินดีห้าหกเจ็ด เลขติดเจ็ดสี่หนึ่ง จับคู่ ห้าเจ็ดห้าสี่ห้าหนึ่ง หกเจ็ดหกสี่หกหนึ่ง เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อคลิปหน้ากะสิ ทยอยลงเลขวิ่งให้ครบทุกสูตร ให้พ่อพ่อแม่แม่ไปเฮ็ดการบ้านเด้อค่ะเด้อคือจังหวัดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อยก็ปล่อยเลขเด่นแต่ละสูตรออกมา คุณพ่อคุณแม่ เพิ่นก็ไปจับคู่เอง บางท่านเพิ่นก็บ่มักที่แอดมินหนูน้อยจับให้เพิ่นไปจับเอง เพิ่นก็สิได้น้อยโตกว่านี้เนาะค่ะเนาะอ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อถ่ายคลิปเช่นเคย ท่านใดที่สนใจจะสนับสนุนสินค้าทางร้านเนาะค่ะเนาะหรือว่าสนใจ สบู่กาแฟยาสีฟันเด้อค่ะเด้อยูคอลลาเจนเนาะค่ะเนาะยูคอลลาเจนท่านใดที่ปวดตามข้อตามเข่าเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อย แนะนำลองสั่งยูคอลลาเจนไปทานเบิงยูคอลลาเจนช่วยบำรุงกระดูกบำรุงผิวพรรณนะคะบำรุงเส้นผม ปวดตามข้อตามเข่าด้วยค่ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่มีปัญหาปวดตามข้อตามเข่ายูคอลลาเจนกระปุกละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศไทยสำหรับยูคอลลาเจนนี่มีโปรอยู่ด้วยค่ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ทักไลน์เข้ามาเบิงรีวิวได้เลยสำหรับยูคอลลาเจนเนาะค่ะเนาะแล้วก็กาแฟยาสีฟันไลน์เข้ามาเบิงรีวิวท่านผู้ชม สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะ แพ็คละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งแพ็คมีสิบก้อนนะคะ ล้างหน้าถูตัวได้ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพมีสองแบบนะคะ จะมีโมโนกับเขาชะงุมนะคะ โมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณเขาชะงุมแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่น ปวดหลังปวดเอว ปวดแขน ปวดขา มือชาเท้าชา เส้นเอ็นยึดนะคะ ส่วนยาสีฟันนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือก ปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ แอดมินหนูน้อยมียาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะ ราคาหลอดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ยาสีฟัน กาแฟกล่องละ สองร้อยหกสิบ บาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทยเด้อค่ะเด้อ สั่งสองชิ้นส่งฟรีทั่วประเทศไทยเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจก็ลองสั่งไปทานเบิ่งท่านผู้ชมอ้าวสุดท้ายนี่แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามวันนี้จังใดก็ขอให้โชคให้หมานเด้อค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานทุกท่านพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ